สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆรวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง top สิบ นะครับ สิบ อันดับนักร้องที่มีชื่อเสียงที่สุดประจำเดือนเมษายนของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับซึ่งในตอนนี้นั้นเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยอันดับมาจากสถาบันวิจัยธุรกิจแห่งเกาหลีใต้นะครับโดยข้อมูลเนี่ยได้มีการรวบรวมไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมมาจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าใน สิบ อันดับนี้มีนักร้องศิลปินคนไหนกันบ้างอันดับที่ สิบ นะครับได้แก่วง Red Velvet นั่นเอง เกิร์ลกรุ๊ปจาก เอส เอ็ม Entertainment นะครับที่เพิ่ง comeback ล่าสุดไปกับ Feel My Rhythm ในเดือนเมษายนนี้นะครับกระแสก็ยังแรงและก็ดีอยู่จนสามารถคว้าอันดับที่ สิบ มาได้นะครับอันดับต่อไปนะครับก็คืออันดับที่ เก้า อันดับที่ เก้า นะครับก็ยังเป็นสมาชิกจากวงเกิร์ลกรุ๊ปนะครับที่โด่งดังมากๆแล้วก็มาจากค่าย เอส เอ็ม Entertainment เช่นกันนั่นก็คือคิม Taeyeon นั่นเองนะครับสำหรับ Taeyeon นั้นเนี่ยก็เพิ่งจะ comeback ไปเหมือนกันกับอัลบั้มชุดใหม่นะครับนั่นก็คือ INVU นั่นเองซึ่งในเพลงนี้เนี่ยก็ปังมากๆจนสามารถคว้า Perfect All Kill มาได้สำหรับคิม Taeyeon เลยมากันต่อเลยนะครับที่อันดับที่ แปดสำหรับอันดับที่ แปด นั้นก็เป็น Lee Chan Won นะครับนักร้องมากความสามารถนะครับที่โด่งดังมากๆในประเทศเกาหลีในเดือนนี้นะครับก็สามารถคว้าอันดับที่ แปด มาได้เรียกได้ว่าคนเกาหลีเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็เอ็นดู Lee Chan Won กันมากๆเลยนะครับมากันต่อเลยที่อันดับที่ เจ็ดสำหรับอันดับที่ เจ็ดนะครับได้แก่ Im Chang Jung นั่นเองนักร้องรุ่นใหญ่นะครับศิลปินรุ่นใหญ่ที่โด่งดังแล้วก็มีเพลงดังๆมากมายในประเทศเกาหลีนะครับคนเกาหลีเนี่ยก็ชื่นชอบแล้วก็สนับสนุน Im Chang Jung นะครับจนสามารถคว้าอันดับที่ เจ็ด ของงานจัดอันดับประจำเดือนเมษายนนี้มาได้สำหรับใครนะครับที่ไม่รู้จักนะครับสามารถไป search หาใน YouTube แล้วก็ฟังเพลงของ Im Chang Jung กันได้เลยมีเพลงดีๆเพลงเพราะๆมากมายเลยนะครับมากันต่อเลยนะครับทุกคนที่อันดับที่ หกนะครับเราไปกันอย่างรวดเร็วมากๆในคลิปนี้อันดับที่ หกนะครับได้แก่ศิลปินหญิงที่ชาวเกาหลีนั้นเนี่ยเอ็นดูกันทั้งประเทศเลยนะครับนั่นก็คือ IU นั่นเองสำหรับ IU นะครับชาวเกาหลีเนี่ยไม่ว่าจะปล่อยเพลงอะไรออกมาก็ยินดีที่จะเปิดฟังและก็พร้อมที่จะสนับสนุน IU กันอย่างเต็มที่นะครับเรียกได้ว่าในตอนนี้นั้นเนี่ยแทบจะทุกเพลงเลยที่ปล่อยออกมาก็สามารถทำชาร์ตได้ดีมากๆแล้วก็คว้า Perfect All Kill มาได้เกือบจะทุกเพลงเลยนะครับมากันต่อเลยนะครับที่อันดับต่อไปอันดับที่ ห้า นะครับเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ที่เพิ่งจะเดบิวต์ได้ไม่นานแต่ว่าเพลงที่ปล่อยออกมานั้นเนี่ยทำชาร์ตดิจิตอลแล้วก็สร้างเรื่องราวประวัติศาสตร์ไว้มากมายเลยนั่นก็คือ IVE นั่นเองนะครับ IVE ก็เพิ่งมีการ comeback ครั้งใหม่ล่าสุดกับเพลง Love Dive นะครับซึ่งในเพลงนี้ในตอนนี้นั้นเนี่ยชาร์ตดิจิตอลดีมากๆเรียกได้ว่าปังทั้งในบ้านเกาหลีแล้วก็ปังทั้งอินเตอร์เลยมารอดูแล้วก็มารอเป็นกำลังใจกันนะครับว่า IVE นั้นเนี่ยจะสามารถพาเพลง Love Dive เนี่ยไปคว้าสถิติอะไรใหม่ๆได้อีกนะครับมากันต่อที่อันดับที่ สี่ นะครับอันดับที่ สี่ เป็นอีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปนะครับที่เพิ่ง comeback ไปแล้วก็ได้รับความรักมากมายจากประชาชนจากชาวเนติเซนเกาหลีนั่นก็คือ G (G)I-DLE นั่นเองนะครับสำหรับ (G)I-DLE นั้นก็เพิ่งจะ comeback ไปกับเพลง Tomboy และอัลบั้มเต็มชุดแรก I Never Die นะครับซึ่งก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆอย่างไม่คาดฝันเลยเพราะว่าในตอนแรกสาวๆก็ดูกังวลมากๆรวมถึงแฟนๆเนี่ยก็ดูกังวลมากๆแต่ว่าในตอนนี้ (G)I-DLE กับเพลง Tomboy ก็ได้พิสูจน์แล้วนะครับว่าพวกเธอนั้นเนี่ยยังคงปังนะครับแล้วก็จะปังได้มากกว่านี้อีกแน่นอนสำหรับเดือนนี้ก็สามารถคว้าอันดับที่สี่จากการจัดอันดับครั้งนี้มาได้นะครับมากันต่อเลยที่อันดับที่สามนะครับทุกคนอันดับที่สามนั้นได้แก่ศิลปินเดี่ยว Lim Young Woong นั่นเองนะครับสำหรับยองอุงนั้นนะครับในเดือนนี้สามารถคว้าอันดับที่สามมาได้และก็ยังคงได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเลยจากชาวเนติเซนเกาหลีรวมไปถึงประชาชนเกาหลีนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเพลงของยองอุงนั้นเนี่ยคนเกาหลีรักและก็ชื่นชอบกันมากๆจนสามารถคว้าอันดับที่สามมาได้นะครับและในอันดับของเดือนก่อนหน้านี้นั้นเนี่ยก็ยังอยู่ในอันดับที่สูงมากๆอีกด้วยยังไงใครที่เป็นแฟนคลับของยองอุงหรือว่าอยากฟังเพลงของยองอุงนะครับสามารถไปหาฟังได้เลยเพลงดีเพลงเพราะจริงๆครับมากันต่อที่อันดับที่สองนะครับอันดับที่สองเป็นวงบอยแบนด์ที่โด่งดังมากๆนะครับที่สำคัญนะครับเพิ่งจะปล่อยเพลงไปแล้วก็เป็นเพลงที่ปังมากๆเลยนะครับนั่นก็คือ BIGBANG นั่นเองสำหรับ BIGBANG นะครับก็เพิ่งจะปล่อยเพลงไปกับเพลง Still Life นะครับซึ่งเป็นเพลงที่โด่งดังมากๆสามารถทำชาร์ตดิจิตอลได้ดีมากๆแล้วก็ยังสามารถคว้า Perfect All Kill มาได้อีกนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีการขึ้นโปรโมทในเวทีต่างๆเป็นเพลงที่ทำมาเพื่อแค่ทำตามสัญญาให้กับแฟนๆเท่านั้นนะครับแต่ว่าเพลงเนี่ยก็ปังมากๆจริงๆรวมถึงอิทธิพลของ BIGBANG นั้นนะครับก็ทำให้หลายๆคนนั้นเนี่ยต้องเปิดเพลงนี้ฟังแล้วก็ยอมรับจนสามารถคว้าอันดับที่สองของการจัดอันดับครั้งนี้มาได้นะครับยังไงก็อย่าลืมมาให้กำลังใจแล้วก็ร่วมแสดงความยินดีกับ BIGBANG กันด้วยนะครับสำหรับอันดับที่หนึ่งแล้วนะครับเราก็มาถึงอันดับที่หนึ่งกันแล้วอันดับที่หนึ่งนั้นเป็นวงบอยแบนด์อีกหนึ่งวงนะครับที่โด่งดังมากๆและในเดือนที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็มีข่าวคราวให้ได้พูดถึงกันแทบทุกวันเลยนั่นก็คือ BTS หรือว่าบังทันโซยอนดานั่นเองนะครับ BTS นั้นเนี่ยในเดือนที่ผ่านมามีข่าวแทบทุกวันเลยนะครับและแต่ละข่าวนั้นเนี่ยก็เป็นข่าวที่น่ายินดีแล้วก็เป็นข่าวที่ส่งเสริมความปังของ BTS กันมากๆเลยมีผลงานต่างๆเนี่ยออกมาให้แฟนๆได้ติดตามแล้วก็อัปเดตกันอยู่เรื่อยๆเลยนะครับที่สำคัญนั้นเนี่ยก็มีงานใหญ่ๆให้ BTS เนี่ยไปเข้าร่วมงานกันอย่างหลายงานเลยทีเดียวจนทำให้ BTS นะครับถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมากแล้วก็คว้าอันดับที่หนึ่งในการจัดอันดับนักร้องที่มีชื่อเสียงและถูกพูดถึงมากที่สุดในเดือนเมษายนนี้มาได้นะครับซึ่งคะแนนของ BTS เนี่ยก็เรียกได้ว่าสูงมากๆเลยในหลักสิบล้านเลยนะครับยังไงใครที่เป็นแฟนคลับของ BTS นะครับอย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีให้กับอันดับที่หนึ่งในเดือนเมษายนนี้ด้วยนะครับและทั้งหมดนี้ก็เป็นสิบอันดับนะครับนักร้องที่มีชื่อเสียงและถูกพูดถึงมากที่สุดในเดือนเมษายนหรือว่า Top สิบ Singer Brand Reputation Ranking in April สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับในสิบอันดับนี้มีศิลปินวงไหนที่ทุกคนชื่นชอบกันบ้างก็อย่าลืมมาพูดถึงแล้วก็ร่วมแสดงความยินดีกันด้วยนะครับสำหรับอมก k-pop ก็ขอแสดงความยินดีกับอันดับที่หนึ่งถึงสิบทุกวงเลยที่สามารถคว้ามาได้นะครับแต่ละวงนั้นเนี่ยมีชื่อเสียงแล้วก็ปังมากๆกันจริงๆในเดือนเมษายนนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงหรือว่าใครอยากพูดถึงอะไร เกี่ยวกับศิลปินทั้ง สิบ วงสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยที่ใต้คลิปนี้นะครับหรือใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมอยากจะพูดอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยเช่นกันแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องอมก k-pop ของเราเอาไว้ด้วยสำหรับคลิปต่อไปเราจะนำเอาการจัดอันดับไหนมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกก็รอติดตามกันไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ